นี่เราเปลี่ยน timer เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ โอเค อันนี้จะเป็น timer ของ Primus รุ่น SMW ตอนนี้ตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยมันจะมี สามารถใช้งานได้ถึง เหมือน timer 4ตัวมารวมอยู่ใน timer ชุดเดียวกัน ก็ ตอนนี้เราจะเริ่มตั้ง นาฬิกาก่อนว่าเอานาฬิกากี่โมงเริ่มกดปุ่ม กดปุ่ม escape ตัวแรกก่อนนะ escape ตัวแรกเสร็จเรียบร้อยปั๊บแล้วก็
เมนู
เมนู
มาที่
มาที่คำว่า อ๋อนี่มันไม่คำว่าอะไร
Date Time
date time โอเค อันนี้เวลา
โอเคแล้วเราก็
โอเค แล้วก็เขาก็จะมี
ปี เดือนวัน
ปีเดือนวัน โอเค
ถ้ามันตรงแล้วก็โอเคโอเคแต่ถ้าไม่ตรงเราสามารถที่จะกดขึ้นลงได้ เวลา 00 23ตอนนี้รู้สึกว่าตั้ง 30 แล้วแล้วก็อัพขึ้น 30 เที่ยงคืน 30 วินาที โอเคแล้วก็กดเซฟ
save โอเค
โอเคที
ตอนนี้ก็คือมาเลื่อนมา
ต่อไปก็ จะเป็นตั้งโปรแกรม
ตั้งโปรแกรมการทำงานก่อน ตอนนี้ก็คือ อัน
Timer เรามีอยู่
timer
เราใช้งานอยู่แค่ 3 ช่อง อันนี้จะเป็นบ่อ
3 ช่อง
ปั๊มบ่อ A ไฟบ่อ A แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นของบ่อไฟบ่อ B
ก็คือปั๊มจะเป็น timer ช่องที่1แล้วก็ไฟบ่อ A เนี่ยจะเป็นช่องที่2แล้วก็ไฟบ่อ B เนี่ยจะเป็นช่องที่3โอเค เดี๋ยวจะทำ mark ไว้ให้
วิธีการตั้ง
วิธีการตั้ง
เข้าเมนูเหมือนเดิม
เข้าเมนู
เข้าไปที่คำว่าโปรแกรม
เข้าไปที่โปรแกรม แล้วกดโอเค
มันจะมีให้เราดูอยู่ 4 ช่อง เราจะตั้งช่องหนึ่งก่อน ช่องหนึ่งก็คือ
มันจะมีช่องหนึ่งก็คือปั๊ม ช่องหนึ่งก็คือปั๊มของบ่อ A
ครับ
กดได้เลย
โอเค
กดโอเค
อันดับแรกเราเข้าไปดูที่ edit ว่า
ไปที่ edit
มีโปรแกรมเก่าค้างหรืออาจจะมีอะไรอยู่ไหม นี่ไม่มี
อันนี้ empty โปรแกรมก็คือไม่มีโปรแกรม
แต่ถ้ามีอยู่ข้างในเราสามารถที่จะ
S delete
delete all ก็ได้หรือ delete ที่เฉพาะทีละอันทีละอันก็ได้
โอเค
แล้วก็เข้าไปที่คำว่ากลับไปคำว่า new
ก็ new ก็คือ new สร้าง เวลาในการตั้ง โอเค ก็คือ
on off
on off on ก่อน
นี่เราเปิดกี่โมง10
เปิด 10 โมง ตอนนี้ก็คือตั้ง 10.00 โอเค
9 10.00
โอ เค
End time
end time ก็คือตั้ง22 นาฬิกา แล้วก็โอเค
แล้วก็จะถามหาวัน
วันก็คือทำงานทุกวันเราก็ข้ามไปกด
เราสามารถที่จะเลือกได้ แต่ตัวนี้เราจะทำทุกวันแล้วก็กดให้มันเป็นทุกวัน ทุกวัน
ก็คือถ้ามันมีสีทึบๆค่อมตรงคำวันต่างๆก็โอเคเป็นการเลือก
Do you want to set
Do you want to save yes โอเคเดี๋ยวมันจะ save
เสร็จเป็นหนึ่งช่อง
จริงๆมันตั้งได้ถึง 99 ครั้งโอเคแล้วก็เอาแค่นี้พอ ตอนนี้มันช่องแรกไปแล้วก็คือเป็นช่องปั๊มตอนนี้เราจะไปช่องที่2ซึ่งเป็นของโคมไฟบ่อ A
เหมือนเดิมเช็ค edit ดูก่อน
edit โปรแกรม
ไม่มี
empty โปรแกรมก็คือไม่มีออกแล้วก็ สร้างใหม่ new โอเคก็เหมือนกันก็คือ 16 นาฬิกา
18
18 โทษที6 โมงเย็นก็คือ 18 นาฬิกา
18
save โอเคแล้วเลิกตอน 4 ทุ่ม เอา 4 ทุ่มครึ่งไปเลยดีกว่า 4 ทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่งเหรอ สี่ทุ่มครึ่ง
อ๋อ ต้อง 4 ทุ่มก็ได้4 ทุ่มดีกว่า 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม
โอเค
ทุกวัน
ทุกวันก็โอเคyes กดโอเค save
ต่อไปช่อง 3
ช่องที่ 3
อันนี้ก็เป็นไ
ช่องที่ 3เป็นไฟบ่อ
ฟ
V
เช็คดูไม่มีอะไรค้าง กับ
สร้าง new ขึ้นมาใหม่
8
18
แต่ถึง22
22โอเค Yes โอเค
เสร็จ
แค่นี้จบแล้ว แล้วกลับมาเวลา ปกติ โอเค